ออกมาแล้ว เจ้า JCB ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายแต๊กหกล้อซิ่งครับ วันนี้เป็นวันที่2ครับที่มาเอาทรายนะ หลังจากช่วงเช้าเราไปเอาหินแล้ว นะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ นี่ วันนี้ทรายสวยๆครับ โชเฟอร์จัดให้งามๆเหมือนเดิม โชเฟอร์นี่รู้ใจครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่า วันนี้ทรายสวยนะพี่น้องทรายแห้งด้วย โอเค โอเคครับผม ครับ ทรายเราก็จะใส่ประมาณนี้ นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ตันนะ ไม่รู้ว่ามันกี่ตันครับ ผม เฉพาะทรายน่าจะอยู่ประมาณ 8-9 ตันครับผม ประมาณนี้แหละแต่ไม่เกินน้ำหนักครับ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปแต่งทรายก่อนไปที่เดิมครับฝั่งนู้นแหละ ครับ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ